สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสขาวเราเท่ อี พี ที่เก้าสิบเก้านะครับผมก็ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะปลอมตัวเป็นไก่ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้ครับพี่ใส่ชุดฟรีไปทั้งชุดเลยนะครับผมก็เป็นชุดที่เกมแจกนั่นเองนะครับก็จะเป็นของเสื้อนักมวยผู้หญิงนะครับแล้วก็ครับจะเป็นในส่วนของทรงผมจากโกรอยัลนั่นเองเนาะแล้วก็ครับจะเป็นพวกรองเท้าแล้วก็กางเกงฟรีนั่นเองนะครับก็สำหรับแว่นครับได้มาจากลัคกี้รอยัลนานมาแล้วเนาะแล้วก็สำหรับกระทะครับกระทะก็เป็นกระทะของสายฟรีก็เติมเก้าสิบเก้าเพชรเองอ่ะถ้าจะไม่ผิดเนาะตอนนั้นนะครับก็วันนี้ครับท่าทางที่พี่จะเอาไปนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นท่าฟรีอันนี้เลยนะครับท่าฟรีอันนี้เจียมแจกนั่นเองนะครับก็ครับจะมีเป็นท่าปาดข้อนะครับเอาไปกันคนด่าเนาะก็ครับท่าให้หัวใจครับก็ครับจะเป็นพวกท่า skin ปืนนะครับก็คือครบเลยนะครับสี่ท่านะครับท่า skin ปืนนี่คือแบบขาดไม่ได้เช่นเคยเลยนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นท่าใหม่นะครับก็ครับเป็นท่า เอ็ม พี สิบ ศูนย์นะครับนี่นะครับแล้วก็ท่า เอ เค นะครับนี่นะฮะแล้วก็ครับท่าสกานะครับผมก็คือครบนะครับสี่ท่าทางนั่นเองนะครับวันนี้พี่ไม่ได้อยู่แรงแกนะแล้วก็วันนี้ครับมีท่าปักธงไปเช่นเคยเลยนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ครับพี่อยู่แรงแดงนะแต้ม สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเบาวิวโนหนึ่งนะฮะนี่หล่อเท่บอกเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ยังไม่ขึ้นแกนะอีกสิบแต้มก็ขึ้นแกแล้วแหละแต่ขี้เกียจดันนะฮะช่างมันเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าไป let's go นี่นะขอแอคหล่อเท่เป็นหนึ่งทีครับทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วครับแต่เราจะเริ่มไปหาจุดแอคดีกว่าเนาะแต่ว่าห้องนี้ครับสวรรค์ของผู้ชายชัดๆเลยฮะสาวล้วนนะครับดูดิโอ้โหนี่มันโรงเรียนหญิงล้วนนะฮะไอ้ลองย่อผู้สาวแก๊งนี้หน่อยละกันนะครับย่อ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 เฮ้ยน่ารักครับแล้วก็ให้หัวใจเขาหนึ่งทีละกันนะครับนี่โจ๊ะฟาดหน้าหนึ่งทีครับอ่าก็แกล้งบอกไปหน่อยนะครับรักนะครับพี่อ่ารักนะครับพี่เออรักนะครับพี่อย่างนี้เว้ยรักนะครับพี่แล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีครับชื่ออะไรอ่ะอ่าเอาหาชื่อไม่ได้ครับอ่าชื่อน้ำแข็งครับแล้วก็คนนี้ไรเฟิร์นเย่น่ารักอ่ะแล้วก็ให้หัวใจหนึ่งทีครับโจ๊ะเข้าให้ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคตรงนี้ไหมเออเดี๋ยวขอแอคตรงนี้หน่อยละกันทุกคนครับนี่ตรงนี้แบบเออแบบคนเห็นแบบเต็มๆเนี่ยอะไรเงี้ยเออมาทุกคนนะตรงนี้แหละมาทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม นี่แล้วก็ไอเคมังกรมาถึงทีไม่ใช่ไอเคมังกรดิเออลูกซองมังกรนะฮะแล้วก็ครับอ่าต่อไปครับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับโจ๊ะเข้าให้นี่ของจริงแล้วก็ครับต่อไปด้วยสกาครับนี่หล่อเท่นะครับเอ้ยมีคนมาตบมือให้วะ <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ยเด็กแก๊งเราชื่อเอ่อ อาร์ พี Stand นะฮะ Stun นะฮะเออแล้วก็เอ้ย เอ็ม พี ไปแล้วนี่หว่าแล้วก็อ่าไอเคมังกรนี่โคตรตึงบอกเลยว่าโคตรตึงฮะทุกคนก็ครับให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่น่ารักนะฮะน่ารักจัดอ่าก็ผู้สาวคนนี้วิตึงจัดนะฮะตึงจัดตึงจัดนะชื่ออโลนะนครโคราชอยู่แคนแหมแคนโคตรเท่นะแล้วก็ให้หัวใจหนึ่งทีก็ตรงนี้ฮะมีสองสาวอยู่เขากดท่าอะไรอยู่ไม่รู้นะฮะก็ให้หัวใจหนึ่งทีครับรัวๆให้หัวใจรัวๆให้ให้หัวใจอีกฮะให้หัวใจอีกนะนี่แม่น่ารักทุกคนก็ไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันเดี๋ยวห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละทุกคนครับนี่กดท่ารัวๆฮะกดท่าฟรีครับแล้วก็ครับกดท่าฟรีต่อฮะนี่หล่อเท่ ชอบอะท่านี้แบบเขาแจกฟรีนะมันเป็นท่าในสิทธิ์ขั้นสูงป่ะแต่ว่าเขาเอามาแจกฟรีนะครับก็ดีอยู่นะเออนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นท่าไหนๆนะครับแต่ว่าผมได้มาฟรีนะฮะจำได้นะทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันเหรอทุกคนครับไปปิ้วเปลี่ยนห้องกันอ่ะจึ๊บตึ้มโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วครับแต่เราจะเริ่มไปหาจุดแอคดีกว่าเนาะห้องนี้ครับคนสายเติมเยอะมากนะครับแล้วก็มีสายอะไรอยู่ด้วยเนาะตรงนี้ครับเขาแอคกันอยู่ด้านหลังฮะเยสหมวก F ครับแล้วก็คนนี้ครับหมวก K โอ้ยล่องหมวก K เขาใส่หมวก F ล่องหมวก K นะฮะนี่คนนี้แอคกันอยู่ฮะแอคอยู่ขอคิดชื่อหน่อยแล้วกันนะครับตึงนะบางทีเยสชื่อโคตรเอานะครับแล้วก็มีผู้สาวอยู่คนนะชื่ออะไรอ่ะอ่าชื่อนิ้งนิ้งนี่นะฮะไม่ไปโรงเรียนกันหรอเอาโรงเรียนปิดไม่ใช่หรอไม่รู้อะโรงเรียนปิดอันนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้แอคแอคแอคอยู่นะนี่เขากดท่าอะไรไม่รู้นะแล้วก็ดูดิตรงนี้ครับนี่แอคกับหมวก F หน่อยละกันนะครับให้หัวใจหมวก F ไปหนึ่งทีครับนี่ชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้ยโคตรน่ารักนะฮะแล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีครับนี่นะฮะโอ้โหย่อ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 แล้วก็ตรงนี้ครับนี่เขาแอคกันจัดเลยนะดูดิโอ้โหนี่ขอแอคกับเขาหน่อยละกันเอาเอาเต้นไก่ อะไรอีอ้วนเฮ้ยเฮ้ยเราชื่อเบาหวิวนะเฮ้ยเราชื่อเบาหวิวอ่าเราชื่อเบาหวิวครับอ่าเบาหวิวครับอย่างนี้ดีกว่าเราชื่อเบาหวิวครับไก่น้อยไก่น้อยล่องไก่น้อยว่าสั้นโอ้โหไก่น้อยอ๋ออ่ะย่อย่อก่อนแล้วกันครับเราไม่ไก่นะบอกก่อนเออเราไม่ไก่นะอ่าเราไม่ ไก่นะอ่าเอ้ยพิมพ์ผิดฮะเราไม่เอ้ยชื่อประชดตัวเองโอ้โหโอ้โหลองชื่อประชดตัวเองเย้ปาดคอว่ะเอาว่ะนี่ปาดคอกลับแม่งเลยทุกคนครับนี่ปาดคอกลับไปหนึ่งทีฮะแล้วก็ครับกดเต้นท่าฟรีไปหนึ่งทีฮะโจ๊ะเข้าให้ อีอ้วนว่าสั้นบูลลี่ว่ะมันบูลลี่ผมวะทุกคนปาดคอไปหนึ่งทีฮะนี่ ของจริงบอกเลยอ่ะปาดคอรัวๆฮะแล้วก็ข้างๆเขาออกไปแล้วฮะโอ้โหแม่เนี่ยรับสงสัยรับนิสัยพวกนี้ไม่ได้ฮะปาดนี่เอากดท่าฟรีไปมีเปล่าถามก่อนมีเปล่าอ่าเอ่อมีเปล่าเออมีเปล่าเยสกดท่าพร้อมกันด้วยว่ะก็กดนี่เต้นไก่ยับฮะเต้นไก่ยับครับโอ้โหไม่ไหวนะฮะโดนบูลลี่อย่างนี้โดนไม่ไหวนะก็อ่ากดให้หัวใจหนึ่งทีครับเอ้ยไม่มีเออโหไม่ทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าฮะมาทุกคนครับหนึ่งเยสเอเคมังกรว่ะมาทุกคนครับหนึ่งสองสาม
I wanna see that ass go.
ไม่มีหรอกครับแต่ว่าครับเรามีปักธงอ่ะครับนอนนอนอืมก็นะเอามีเปล่าครับมีเปล่าอ่าถ้ากลากกลากดีกว่านะถ้ากลากกลากอย่างนี้ดีกว่านะเออถ้ากลากกลากเอาพิมพ์ไม่ได้ว่ะทุกคนนี่โอ้แอคใส่หน้ามากเลยฮะโอ้กระโจกเอ้ยกูมีแต่ล็อกไว้กลัวหาย <laughs> วายวายไม่มีเออแหมมีแต่ล็อกไว้ว่าสั้นกลัวหายด้วยก็กดท่าใหม่เป็นหนึ่งทีนะทุกคนครับนี่เอาไงเอาไงมีเออเออหนึ่งหนึ่งไหวเปล่าเออเอาเอาหนึ่งหนึ่งอีกคลิปเปล่าสนใจหนึ่งหนึ่งอีกทีเปล่าเอะสนใจหนึ่งหนึ่ง เปล่านอนเออท้าหนึ่งหนึ่งแม่งเลยฮะสนใจหนึ่งหนึ่งเปล่านอนเออแล้วก็นี่กดนี่ไปหนึ่งทีฮะโจะโจะเข้าให้โจะเข้าให้เออหนึ่งหนึ่งเปล่าก็พนมมือใส่หน้าหนึ่งทีฮะโจะโจะเข้าให้อืมหล่อเท่ บอกเลยว่าหล่อเท่เปลืองบัตรไว้เดี๋ยวสร้างให้ก็ได้ครับเออเดี๋ยวเอ่อสร้างให้ก็ได้ครับเออเดี๋ยวสร้างให้ก็ได้ครับเออเจ็ดศูนย์เออเจ็ดศูนย์ไปดิเออเจ็ดศูนย์ไปดิปักธงอัดหน้ารัวๆฮะเอาดินี่เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่าแล้วก็กดมังกรฮะรัวๆฮะมาเล่นเว้ยเออสร้างให้เอาเปล่าเอาเปล่าเออเอาเปล่าเออไม่กล้าไว้ไม่กล้าเออไว้ไม่กล้าเออไว้ไม่กล้าเออเอาดิเอาดิไว้ไม่กล้าครับเด็กไม่กล้าครับน้องไม่กล้าครับทุกคนก็เข้าใจน้องหน่อยนะเออไม่เล่นไปเล่นเองดิเอออ่อนเออใช่ไก่ไงเออกระโปกว่ะเออกระโปกว่ะเออไฮไลท์เอ่ออ่าทำทรง ไฮไลท์แต่อัดตัวยับเออทำทรงไฮไลท์แต่อัดตัวยับเออแล้วก็ครับปาดคอไปหนึ่งทีโจ๊ะครับทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องเลยห้องนี้อยู่นานไม่ได้พวกนี้ผมหมั่นไส้มันกระโปกกันไปทำไมอีอ้วนโอ้โหบูลลี่อ่ากระโปกกระโปกเออว่าตัวเองเหรอกระโปกเออเอาดิ อี พี นี้ผมด่าหนักจัดนะฮะเออนี่ปักธงไว้อีกหนึ่งทีโจ๊ะเข้าให้แล้วก็โจ๊ะเข้าให้โจ๊ะรัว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 เก่งมากปะมากครับอืมโคตรเก่งบอกเลยอ่าโคตรเก่งครับอ่าโคตรเก่งเลยเออโคตรเก่งเลยนี่เอาดิโคตรเก่งเลยครับแล้วก็ครับนี่กดนี่ไปโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะให้ไปทุกคนปากดีเออเอาสิทุกคนไปถึงว่าเปลี่ยนห้องเดี๋ยวห้องนี้ไม่มีอะไรแหละไปโอ้โหลองเดี๋ยวตบโชว์ว่าสั้นไปทุกคนเปลี่ยนห้องเดี๋ยวไป let's go เปลี่ยนห้องกันปิ้วแล้วก็ปักธงอันน้ำหนึ่งทีปุ้มโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วครับแต่เราจะเริ่มหาจุดแอคดีกว่าเนาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอไอ้สองตัวห้องเดิมครับนี่มาเจอสองคนเดิมครับเจอเบาหวาน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันบูลลี่ผมว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูลลี่ผมเหรอนี่ปาดคอใส่หน้ามันเลยฮะโอ้โหเกินล่องเจอเบาหวานนี่ปาดคอมันเลยฮะโอ้โหเกินไปนะเกินไปนะเออเอาดิปาดคอรัวๆฮะปาดคอยับยับฮะทุกคนแล้วก็นี่กดท่านี่มาหนึ่งทีฮะนี่กดตีนนะกดส้นตีนนะกดส้นตีนมันหน่อยแล้วกันนะล่องเจอเบาหวานนะฮะมึงอีกแล้วเหรออีอ้วนโอ้โหว่าตัวเองเหรอครับฮะเดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะฮะอ่าว่าตัวเองเหรอว่าตัวเองเหรอคะเออว่าตัวเองเหรอคะแน่นี่ว่าตัวเองเหรอคะเหรอคะแน่เออนี่ปาดคอรัวๆฮะปาดคอใส่รัวๆนี่ เอาไงตื่นเช้าเหมือนไก่เลยโอ้โหร้องนะฮะนี่กดท่าแอคเลยนะพวกนี้มันรู้ว่าผมมีนะฮะ ร้องนะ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 เออกดท่าแอคใส่ไปเลยฮะร้องนะร้องนะร้องนะแล้วก็ครับเอเคมังกรหนึ่งที โจ๊กเขาให้เออมีเป้าถามก่อนมีเป้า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 เออมีเป้าเฮ้ยเนื้อคู่วะสั้นนะฮะโอ้โห ก้อนเนื้อดิเราจะได้ไม่เข็ดไงบอกตัวเองเหรอเออเออบอกตัวเองเหรอครับเออบอกตัวเองเหรอครับนี่แล้วก็ครับนี่ เอ เค ไอ้สกาดิไม่ใช่ เอ เค นี่เราเนี่ยเออเออมึงไม่เข็ดอีกเหรอเออว่าขายขำกับกูบ่นี่ฮะฮะขายขำเหรอครับนี่อุตส่าห์หนีมันมา มาเจอพวกนี้อีกแล้วเออร้องนะร้องนะร้องนะร้องเอ่อ ร้องตลอดเออร้องตลอดนี่พิมพ์ใหม่ตลอดเลยนะเออกลัวที่ไหนร้องตลอดเลยนะปักธงอัดหน้าแม่งเลยทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม
This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my
ก็นี่ครับกดท่านี่ไปนี่ไปวายวายวายพวกไม่มีปักธงรัวๆฮะ กูอยากได้รหัสมึงว่าซ่านเออ ทำไมหรอทำไมหรอทำไมฮะทำไมหรออ่าทำไมถึงอยากได้หรอเออเฮ้ยทำไมถึงอยากได้หรอแล้วก็เดี๋ยวแกล้งปั่นแม่งเลยทุกคนครับอ๋ออ๋อลืมไปไม่มีปัญญาเออแบบนี้คมนะอ๋ออ๋ออ๋อเออลืมเออเดี๋ยวลืมไปไม่มี ปัญญาเออลืมไปอ๋อลืมไปไม่มีปัญญา แสบบอกเลยแสบฮะแสบบอกเลยว่าแสบฮะเออแสบบอกเลยกูหลอกกูจะหลอกเซิงมึงว่าซ่านกูเป็นผู้ชายบอกก่อนอ่ากูเป็นผู้ชายนี่กูเป็นผู้ชาย กูเป็นผู้ชายเออมันต้องอย่างงี้เว้ยนี่ปักรัวๆฮะปักรัวๆก็ เอ็ม พี เป็นทีนี่โอ้โห <laughs> ซีโฟไม่ใช่เว้ยนะแล้วก็นี่นี่กดอ่าท่าใหม่เป็นทีฮะ กูเป็นรุกให้ก็ได้ลองว่าซ่านเออว่าซ่านว่าซ่านเป็นหนึ่งทีฮะว่าซ่านทุกคนผมว่าผมไม่อยากอยู่กับสองตัวนี้เลยว่ะผมรำคาญมันทุกคนผมรำคาญมันแล้วเนี่ยปักธงอัดหน้ารัวๆรำคาญแล้วนะรำคาญแล้วนะนี่รำคาญแล้วนะ ชอบมึงไว้อ้วนกูเกลียดมึงบอกก่อนเอ่อกูเอ่อเกลียดมึงเนี่ยกูเกลียดอ่าเกลียดพิมพ์ใหม่ฮะอ่ากูเกลียดมึงนะฮะนี่กูเกลียดมึงนะฮะกูเกลียดมึงเออไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเดี๋ยวผมไม่อยากเสวนากันสองตัวนี้อ่ะมันมันเจอสองห้องอ่ะมึงกดสตรีนไปรถบ้างนะร้องอุ้ยร้องโหบูลลี่นะบูลลี่นะบูเอ่อบูลลี่นะบูลลี่นะเออบูลลี่นะบูลลี่นะเออบูลลี่อันนี้บอกแรกรหัสได้ไหมว่าสั้นไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเถอะโอ้โหตัวจะแตกเอาไอ้สันขวานนี่โอ้โหหมั่นไส้นะผมทุกคนครับไปละไปละ ไอ้พวกอ่าอะไรวะทุกคนไอ้พวกไก่เออไปละไอ้พวกไก่เออไปละทุกไอ้พวกไก่ไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเถอะไปปิ้วเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันนะครับแต่เราไปหาจุดแอคดีกว่าเนาะห้องนี้ครับคนเยอะอยู่เนาะแต่ว่าเดี๋ยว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 อีกแล้วเหรอเดี๋ยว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 ทุกคนเจอมันอีกแล้วเหรอวะเฮ้ยเช็คชื่อก่อน เออได้เจอแม่งอีกแล้วฮะเออเดี๋ยวปาดคอดินี่มาอีกแล้วใช่ป่าวะเออเจออะไรมันมาด้วยกันเนี่ยมันเปลี่ยนชุดเลยทุกคนนี่ปาดคออัดหน้าแม่งเลยทุกคนนี่เจอปาดคอมันฮะก็ปาดคอมันฮะนี่ปาดรัวๆบอกเลยปาดมันรัวๆฮะเออเอาดิเอาไอ้อ้วนมึงบอกตัวเองอย่างเงี้ยเออนะเออเอออะไรนะบอกตัวเองอีกแล้วหรอเออเอาพิมพ์ภาษาอะไรวะเนี่ยอ่าบอกตัวเองอีกแล้วหรอเออนี่ต้องอย่างงี้เว้ยบอกตัวเองอีกแล้วหรอแล้วก็นี่กดท่ากดตีนใส่หน้ามันไปทีนึงฮะนี่นี่ผมลิขิตแล้วกูว่าเออ เนื้อหรือว่าแบบอ่าผมลิขิตอะไรวะไม่รู้นะกดท่าใส่แม่งเลยทุกคนเออ เนื้องอกอะดิ <laughs> เนื้องอกอะดิเออนี่เนื้องอกอะดิเนื้องอกอะดิ <laughs> แล้วก็กดท่ากดตีไปหนึ่งทีนอนเบาหวานว่าซ่านนะฮะมันมาด้วยกันไม่ได้สามคนไม่น่าใช่นะฮะโอ้โหเต้นไก่ใส่กูยับเลยฮะแล้วก็ครับนี่โอ้โหเต้นไก่ใส่ผมยับเลยฮะทุกคนครับดูดูมันดิดูไอ้พวกนี้ดิมันกวนส้นตีนฮะแล้วก็ครับกดสกาบางทีเป็นกรรมอะไรกูเนี่ยเออนั่นแหละเอออยากรู้เหมือนกันนะบอกกันเอออยาก <laughs> รู้เหมือนกัน <laughs> อยากรู้เหมือนกันนี่อ่ะเดี๋ยวลบลบทอถ่าแล้วก่อนนะอยากรู้เหมือนกันแล้วก็ครับ เอ เค ไปถึงที่นี่ หล่อเท่บอกเลยก็โอ้โหมันอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมาเจอพวกนี้ด้วยผมงงว่ะเนี่ยคุณแน่เนื้องอกอะดิเออบอกก่อนอ่าเนื้องอกมากกว่าเออเนื้องอกมากกว่า <laughs> ลองเนื้อคู่นี่ฮะทุกคนเป็นผู้ชายเว้ยเฮ้ยโอ้โหผมเป็นผู้ชายนะครับ เอ เค ไปถึงทีทุกคนเดี๋ยวปักธงอันหน้าแม่งเลยเออไม่ให้หัวใจมันทุกคนหนึ่งสองสามนี่ปักธงอันหน้าแม่งเลยอะจึ๊บเข้าให้นะฮะแล้วก็ครับกดนี่ไปอะเจอเจอเจอเข้าให้โจะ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 เนื้อเด็ดเดียวอะมีโอ้โหแล้วก็นี่กดหมุนไปหนึ่งทีฮะโอ้โหแม่โอ้โหระวังว่าหลังจากนี้เราจะไม่เจอกันอีกเนาะนะฮะไอ้หมวกเอฟนะครับโอ้โหแล้วก็ครับกดสกามหนึ่งทีโอ้โหลองหิวเลยว่าซ่านเนาะหิวโอ้โหเต้นไก่ใส่กูยับเลยฮะเออโหก็ปักธงใส่รัวรัวฮะปักรัวรัว กูชอบมึงละเออโหกูเป็นผู้ชายเออกูเป็นผู้ชายนะเออกูเป็นผู้ชายนะโอ้โหไม่ไหวนะไม่ไหวนะ โอ้โหกวนส้นตีนจริงไอ้สองตัวนี้นะครับทุกคนครับผมรับไม่ค่อยได้ฮะเออกูชอบโอ้โหกูรับไม่ได้บอกก่อนอ่าเอาพิมพ์เปิดแมปใช่ฮะอ่า กูรับไม่ได้เออกูรับไม่ได้เออ ทุกคนผมว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับผมไม่อยากเจอมันอีกแล้วนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนครับผมไม่อยากไปเป็นคู่เวรคู่กรรมของมันแล้วฮะทุกคนครับโอ้โหเจอมันคลิปเดียวนะฮะสามห้องนะครับเกินไปนะฮะทุกคนไปทุกคนบ๊ายบายกันดีกว่าทุกคนครับไปไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะโอ้โหมันเป็นของกูซ้ำไม่กูไม่เป็นนะกูไม่เป็นกูวิ่งกันทุกคนก็โอ้ยมันไล่ผมทุกคนโอ้โหทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไปแล้ว อี พี หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไปแล้วปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วปิ้ว